สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pokemon Emerald นะครับ แต่เป็น Pokemon Emerald เอ่ออะไรนะ เทต้าหรือเปล่าไม่รู้อะ Hyper Emerald อ๋อ Hyper Emerald เวอร์ชันครับ วี สี่ ครับ ค่ะ ปาร์ตี้ของผมนี่โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่น่าแฟดมาเลยครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แชร์ตอนไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังชนะยิมหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องเอาตัวนี้ไปครับ เลเวลต่ำสุดครับ เลเวลที่ผมบอกต่ำสุดแบบนี้ จับบริเวณนี้แล้วกันครับ โอ้โห เจอไอ้ยางนะครับ <laughs> ระดับแนวหน้าครับ นี่ครับ ไปครับ นี่ครับ โดนครับ เรียบร้อยครับ โอ้ not very effect เรียบร้อยครับ not very effect ครับ ธาตุ อ้าว ธาตุ fairy กับ ผีอะ มันเป็นรูปแบบพิษเหรอ โอ้ยคลิปแล้ว ไบครับ ไบนะไม่ใช่ไบนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ
เชฟคะ ถึงป๊อปอาจจะยังดูเด็ก แต่ช่วยอย่าออมมือให้ป๊อปเลยนะคะ
นี่ครับ
ติดไอ้น่ะโทรทัศน์เอาแต่อันเก่าๆมาย้อนหลังเปิดเพลงฟัง
เปิดเพลงเหรอ
เอาพวกเก่าๆมาย้อนให้ดู ดูไปแล้ว
วันนี้มีมหานครชาร์จนี่มาก
ขึ้น วันนี้จะพยายามปรับเปลี่ยนท่านอนจากท่าคว่ำให้เป็นท่าปกติค่ะ เพื่อดูการทำงานของปอด
เราต้องเอ่อใช้
ว่ามีการฟื้นตัวได้ดีหรือไม่
ใช้ท่าน และเก็บไอตัวไอ
และจากนั้นก็จะมีการติดตามการทำงานของปอดอีก
ไอตัว
ดาวหรือไฟเขียว
สองสามวันนะคะ
ไข่ไข่ดาวอ่ะ
คาดว่าน่าจะสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ ซึ่งถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์บอกว่าตอนนี้ประสบการณ์ทำงานรักษาโควิดทั่วโลก
เราต้องเก็บตัวไอตัวนั้นมันไว้
มีส่วนสำคัญนะคะท่านอนนั้นมีส่วนสำคัญและก็สัมพันธ์กับระดับออกซิเจน
ไอหนูพาตาสครับ ห้าศูนย์สี่ครับตอนนี้
เพื่อให้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ดีขึ้น
เลขเรนเฮดอเด็กห้าศูนย์สี่
และยังบางท่านก็ยังมีส่วนช่วยประเมินการทำงานของปอดที่เสียไป
เรียบร้อยครับ ผมว่าน่าจะไปที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สี่นะ
ว่าสามารถฟื้นตัวได้ดีขึ้นหรือไม่ พรุ่งนี้ต้องประเมินอาการได้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เฮ้หยุดนะ ไม่ให้ไปเด็ดขาดไปกลับไปเดี๋ยวนี้กลับไปที่ยิม
จากนั้นถ้าอาการดีขึ้น คงต้องอยู่ในห้องไอซียู
แล้วไม่ต้องกลับมาอีก
อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์
อื้อหือ
ส่วนการให้ยารักษา
พูดคำนี้ออกมาให้ได้ยินเหรอเนี่ยโห
ให้เนื้อปอดกลับมาทำงานได้ดี ก็คงจะลดปริมาณยาลงค่ะ แล้วก็ฝึกให้มีการหายใจด้วยตัวเอง
ไอไอลุงคนนั้นเนี่ยมันดักอ่ะ
และคาดว่าภูมิป้องกันร่างกายของ
มันดักเราอ่ะ พ่อครับ สวัสดีครับอ๋อลูก
จะต้องเริ่มทำงานและต่อสู้กับไวรัสในสัปดาห์ที่สองค่ะ
สวัสดีครับ เพราะว่าตอนนี้
ส่วนภรรยาของท่านผู้ว่านี้นะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
เพื่อนเพื่อนของลูกกำลังจะมาแล้วนะครับแต่เชิญเพื่อนของลูกมา เฮ้ยวอลลี่
และมีไข้ต่ำ ถ้าไม่ป่วยไม่มีอาการเหนื่อยหอบ
<coughs> ฉันคือวอลลี่นะครับ ผมคือวอลลี่นะครับพ่อ
น่าจะมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
เฮ้ยวอลลี่
เพราะว่าในผู้สูงอายุถ้าปล่อยให้อาการ
หมามาได้ไง ฉันว่าอยากจะหา
เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่รีบรักษาเนี่ยจะมีภาวะปอดอักเสบก็อาจจะรุนแรงได้ค่ะ
ให้ให้ฉันน่ะ สอนนายจับโปเกมอนให้หน่อยแล้วทีนี้
ตอนนี้ทั้งสองคนนั้นเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
พอสอนจับโปเกมอนปุ๊บ แล้วก็จะไปสอนจับโปเกมอนแถวไหนต่อ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและมีผู้แทนพระองค์จากสำนักพระราชวัง
<laughs> ก็เรื่องของฉันเถอะ แต่ฉัน สามารถจับโปเกมอนได้ทันท่วงที
อัญเชิญดอกไม้พระราชทานมาเยี่ยมให้กำลังใจ
มา ลุยกันคุยมา
เนื่องจากทรงสนใจในอาการป่วยของท่านผู้ว่านะคะและให้พระราชทานกำลังใจด้วยซึ่งทางโรงพยาบาลศิริราชก็จะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
ฉัน ฉันรอไม่ได้แล้วที่จะจับโปเกมอนไปกันเถอะอ่าไปกันเถอะ ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครค่ะหลังจากที่ออกประกาศสั่งปิดสถานที่ชั่วคราวแล้วก็มีสามเขตเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะก็คือที่เขตบางพลัดบางขุนเทียนแล้วก็หนองแขม
นี่ นี่เราตามบริเวณในทุ่งหญ้าแล้วเราจะเจอโปเกมอนแถวนี้มา ตี
นายแพทย์วิชาโอภาสผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองก็เปิดเผยนะคะว่า
ลาลูโตสครับ ลาลูโตสครับ ขั้นตอนแรกให้เราโจมตีก่อนครับ
พื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้นพบการป่วยของผู้รายค่ะ
แล้วพอมันใช้ท่าโก
ซึ่งมีความเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องหลายจังหวัดนะคะทั้งที่สมุทรสาครระยองชลบุรี
มันใช้แค่ท่าโกอะ โกครับ ลาลูโตสร่างแรกนี้มันเป็น
ก็เลยทำให้สัปดาห์หน้าเตรียมลงพื้นที่ตรวจค้นหาเชิงรุกในพื้นที่บางขุนเทียนแล้วก็หนองแขม
ลาลูโตสที่แบบว่า <laughs> เป็นร่างแรก
มุ่งเป้าค้นหาในตลาดชุมชนของแรงงานค่ะ
เลย จะมีท่าโก จากนั้นก็จับ
ส่วนพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนะคะก็ยังเป็นพื้นที่เขตบางพลัดเนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางข้ามจังหวัดมาท่องเที่ยว
เสร็จ เห็นไหมว่าลาลูโตสแบบเนี้ย
มากถึง สี่สิบคน
ผมจับได้แล้วจะมาวิวัฒนาการเป็นแกเลต
ซึ่งน่ากังวลที่สุดค่ะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ต้องมีการควบคุมสูงสุดในพื้นที่นี้
ไปก่อนละ ไปแล้วครับพ่อไปแล้วบ๊ายบาย
นอกจากนี้นะคะนางศิลปะสวยระวีแสงสุขปลัดกรุงเทพมหานครก็เปิดเผยค่ะว่า
เข้ามาแสงระวีครับ แสงระวีครับ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่พบว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะก็เลยมีหนังสือด่วนที่สุดกำชับให้ทางสำนักงานเขตที่เกี่ยวข้องจะตั้งด่านคัดกรองการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้าเพื่อควบคุมและคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้ามายังพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
แสงระวี ตรงนี้ก็ใช่สำหรับฉันเฮ้ยสกอต หวัดดีฉันชื่อสกอต ฉันฉันจะมาขอความเรื่อง Battle Frontier ให้หน่อยยังไม่ถึงขนาดนี้เลยพี่
โดยมีการตั้งด่าน สิบสี่ จุดด้วยกันนะคะได้แก่ที่บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าเขตหลักสี่
ยังไม่ถึงได้ไงเพราะ Battle Frontier ตอนนี้กำลังมีปัญหา ขอไปก่อนละไปเคลียร์
บริเวณคลังสินค้าประตูเจ็ดถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าเขตดอนเมืองบริเวณทางยกระดับโทเวด่านดอนเมืองเขตดอนเมือง
Battle Frontier ก่อน <laughs> แม่งเลย ไม่เย็บ ทงเงปี้ครับ
บริเวณแยกใต้ด่วนมหานครถนนสุวินทวงศ์ฝั่งขาเข้าเขตหนองจอกค่ะ
นี่ครับ <laughs> มีตัวโมน
บริเวณหน้าปั๊มเอสโซใกล้สถานีรถไฟฟ้าบี
โอ้โหธาตุหินน่ะ
ทีเอสบางริ่งถนนสุขุมวิทเขตบางนาบริเวณหน้าอาคารไททันถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้าเขตบางนา
ธาตุ fairy ครับตัวนี้ มันเป็นธาตุหินครับ ขอโทษนะ
บริเวณทางยกระดับบูรพาวิถีนะคะด่านบางจากฝั่งขาเข้าเขตพระโขนง
มันเป็นธาตุหิน นี่ครับ เมโทโมนครับ
บริเวณหน้าศูนย์โตโยต้าถนนราชพฤกษ์เขตตลิ่งชันค่ะ
พลังจิตด้วยอ่ะ อืม
แล้วก็ที่บริเวณใต้สะพานต่างระดับข้ามแยกถนนพุทธมณฑลสายสามถนนบรมราชชนนีฝั่งขาเข้าเขตทวีวัฒนาค่ะ
ไม่ตายอีก ไม่ตายอีกไม่ตายอีกเรียบร้อยครับ
ส่วนที่เรื่องของการตั้งด่านตรวจเนี่ยนะคะเราก็มีบรรยากาศที่ด่านคัดกรองคนเดินทางเข้ากทมที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทซอยพระรามสองเก้าสิบสองก็เป็นหนึ่งในจุดคัดกรอง
ไปฮิวก่อนครับแป๊บหนึ่งเข้ามา บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองมีป่าด้วยเหรอ ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับว่ามีป่า
สิบสี่ จุดนะคะของกทม พบว่าการคัดกรองนั้นเป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะ ตำรวจสน.แสมดำร่วมกับสำนักงานเขตบางขุนเทียน
โอ้ตายแล้ว
ตรวจรถโดยสารและรถต้องสงสัยที่กำลังเดินทางเข้าพื้นที่กรุงเทพตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไอ้จิ้งจอกสยามครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
มีการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องเทอร์โมสแกนนะคะ
ไม่ตายด้วยไม่ตายโอ้โหเทเกิลครับเมโตโมนด้วยครับ
ตรวจบัตรประชาชนตรวจบัตรแรงงานต่างด้าวอย่างเข้มงวด
เฟลสไวครับอือหือเฟลสไวครับ
ถ้าพบว่าเป็นบุคคลที่เดินทางมาจากจังหวัดสาคร ก็จะห้ามเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ธาตุ fairy
เช่นเดียวกับแรงงานต่างด้าวในจังหวัดอื่นๆห้ามเข้าพื้นที่กรุงเทพเด็ดขาดตามมาตรการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานค่ะ
ไหม นี่ก็ธาตุ fairy ครับมาเลย มันสามารถใช้ธาตุเฟลสไวได้นี่ครับเรียบร้อยเอาไม่ตายด้วยอือหือ
นายมนตรีเทียนเล็กเจ้าพนักงานเทศกิจเขตบางขุนเทียนบอกว่าการตรวจแห่งนี้จะเน้นการคัดกรองแรงงานต่างด้าวนอกพื้นที่
เรียบร้อยครับ เละครับ ใบตองเลเวลสิบห้าครับ
ถ้าพบว่า เจอนะคะก็จะส่งตัวกลับนายจ้างทันที
ไอ้จิ้งจอกครับ
หรือถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
จิ้งจอกหัวจอยครับนี่ครับ
ก็จะส่งตำรวจดำเนินคดีค่ะขณะเดียวกันก็จะเน้นการตรวจวัดอุณหภูมิห้ามคนที่มีอุณหภูมิสูงเกินสามสิบเจ็ดจุดห้า
ดีเฟนคอครับ เออ โอ้โหโดนครับพีทีข้อ
องศาเข้าพื้นที่ การตั้งด่านจะเน้นเฉพาะรถโดยสารที่ต้องสงสัยไม่ได้เรียกตรวจทุกคันนะคะ
อือหือ
แล้วก็จะหลีกเลี่ยงชั่วโมงเร่งด่วน เพื่อป้องกันการกระทบกับประชาชนส่วนใหญ่ค่ะ
ยายาโคมะครับ
ด้านเจ้าพนักงานสาธารณสุขเขตบางขุนเทียนก็บอกว่ากังวลนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ตรวจด่านคัดกรอง
ตายแล้วตายแล้วยายาโคมะ
เพราะว่าต้องเจอกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงตลอดเวลาแต่เมื่อเป็นเจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
นี่เราต้องการธาตุไฟมานานแล้วครับ ลุยกันเลยครับ ลุยกันครับ เราต้องการธาตุไฟมานานแล้ว
นอกจากนี้นะคะในวันพรุ่งนี้จะมีการนำตัวแอปพลิเคชัน
เรียบร้อยครับ
บี เค เค โควิด สิบเก้า มาให้ทั้งคนไทยและคนต่างด้าวที่ผ่านจุดตรวจสแกนเพื่อจะบันทึกประวัติและประเมินความเสี่ยงเพื่อการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นต่อไปค่ะ
ธาตุไฟครับเอ่อ ใช้ เออ
สำหรับเขตบางขุนเทียนล่าสุดนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เฉพาะการระบาดรอบใหม่แล้วรวม สามสิบแปดคนนะคะ
มูน มูนไหมหรืออะไร
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวในแรงงานที่มีประวัติไปเกี่ยวข้อง
ตัว J อะไรวะตัว J
หรือว่าเดินทางไปพบกับเพื่อนแรงงานต่างด้าวที่สมุทรสาครค่ะ
ตัว J ครับตัว J J
มาดูกันที่รายละเอียดของผู้เสียชีวิต
J A N
ล่าสุดวันนี้นะคะ ก็เป็นหญิง ไทยอายุ
J A N P A
สี่สิบสี่ปีค่ะ อาชีพรับจ้าง
ฮะ
ภูมิลำเนาก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานนะคะ
อืมอืมอืม
โดยไปเล่นพนันในพื้นที่อำเภอบางละมุงเมื่อวันที่
นี่ครับ
สามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
โอ้โหชื่อนี้
แล้วก็พบมีอาการเหนื่อยหอบ
นกไฟครับ
ก็เลยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางละมุงแต่ว่าคนไข้ขอไปพักที่ฮอสพิเทลต่อค่ะ
นกไฟของพี่มาเร็ว ไอเก็บไอตัวแมลงหานั้นไว้
จนกระทั่ง สามนาฬิกาของวันที่ หนึ่งมกราคมก็พบว่าเสียชีวิตในห้องพักนะคะ
มันชื่ออะไรขอไม่ขอบอกนะครับ
ล่าสุดทางคุณหมอค่ะก็บอกว่าหากว่าตัวเลขนั้น
ไอไอแมลงหาไปเลย
พุ่งเป็นหลักพันต่อวันอัตราการเสียชีวิตก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนก็ไม่สามารถเบาใจได้ค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าไปติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดต่างๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
ตอนนี้ที่จังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งปิดวัดละหารแล้วนะคะหลังจากที่เจ้าอาวาสติดเชื้อโควิด
ฮิวก่อนแป๊บนึง เขาชื่อจันพันดาวครับ
สิบเก้า ค่ะ
ไม่อยากบอกก็ต้องบอกจนได้อ่ะ
สำนักข่าวไทย
เพราะถ้าวิวัฒนาการเป็นเลเวล
สนับสนุนโดย
ห้าอะไรสักอย่างอ่ะ
ยาเพียแคมสรรพคุณใช้ทาเป็นประจำเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกยาเพียแคมของนิวฟาร์มาซูติคอล
จะเป็นธาตุไฟ นะครับ
ทำงานหนัก หรือหลังจากเล่นกีฬาออกกำลังกายเมื่อมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและ
พักกันก่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ย่อทานยา
มีแววมงลงเลยนะกรรมการตาถั่วนี่แหละเพราะว่าหนูลายทั้งตัว
นะครับก็ เสร็จแล้วครับ
หน้าท้องลายบ้างล่ะ ขาลายบ้างล่ะส้นเท้าแตกลายบ้างล่ะ
เรามาดู
เยอะขนาดดีแล้วไม่ตกกระดอนสมัครอ่ะ
ในในจันพันดาวนะครับ
อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดายปัญหาหน้าท้องลายขาลายส้นเท้าแตกใช้
เออ นะครับ ไอตัวนี้
เก้าหนึ่งอี ครีม เก้าหนึ่งอีเพราะมีเจริญฟาร์มาเข้าใช้
ไอหางครับ อืม เรียบเอ้าไม่ตายด้วยครับ จึ๊บเรียบร้อยครับ
เกาะติดความเคลื่อนไหวข่าว เช้าเก้าทัน
เออ
เที่ยงวันทันข่าว เด่นครบเครื่องเรื่องข่าว
นะครับ
และข่าวต้นชั่วโมงตลอดทั้งวันทาง เอ็ม คอท News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า และเครือข่ายอสมททั่วประเทศ จากทีมข่าวสำนักข่าวไทย
อือฮะ
อาชีพเป็นกลางน่าเชื่อถือสร้างสรรค์
ไอ้จิ้งจอกสยามเลเวลเก้าครับอือหือโดน โดนครับ critical hit ครับโดนครับ นี่ครับไม่ตายไม่ตายครับไม่ตาย โอ้โหไม่ไม่เรียบร้อยครับ critical โอ้โหโดนสองศูนย์ครับ
วันนี้ค่ะทางสปทนะคะก็สรุปสถิติอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่เจ็ดวันอันตรายค่ะ
โอ้โหโดนท่าหินของไอ้จิ้งจอกสยามมาหือ
ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นวันที่สี่ของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ไอ้ตัวเนี้ยจิ้งจอกสยามเป็นรูปแบบหินครับ
โดยพบอุบัติเหตุที่เจ็ดร้อยสิบสามครั้งค่ะมีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมด
เออ นาวิวัฒนาการเป็นจิ้งจอกไอ้หางไอ้หางจิ้งจอกอ่ะ
แปดสิบรายนะคะ โดยนายวิทวันสุนทรประสิทธิ์อธิบดีกรมคุมประพฤติในฐานะประธานค่ะ
ก็จะเป็นเลเวล อะไรไม่รู้ละยี่สิบสามแล้วมั้งไม่รู้ยี่สิบห้าแล้ว
แถลงข่าวสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่
ยี่สิบ จะเป็นรูปแบบน้ำและหิน
ประจำวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันที่สี่ของการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ
อือหือ โอเงปี้ครับ อือเรียบ
เกิดอุบัติเหตุเจ็ดร้อยสิบสามครั้งมีผู้เสียชีวิตแปดสิบ
ไม่ตาย โอ้โหตายห่าแล้วก็ท่านผู้ชม
คนนะคะมีผู้บาดเจ็บ
สวีทคิดครับ
เจ็ดร้อยเก้า คน
ไม่ครับไม่ก็
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือดื่มแล้วขับร้อยละสี่สิบสามจุดศูนย์หก
ฮะไม่ยอมครับ ไม่ยอมได้ง่ายๆครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละ
เมโตมอนครับ โอ้โห
แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่
ทรัชครับ ทรัชเหรอ
สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง
อือหือ
สี่วันของการรณรงค์เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งหมดสองพันสามร้อยหกสิบห้าครั้ง
นี่เรียบร้อย Quick Attack ลูกเดียวครับเรียบร้อยครับ เลเวลสิบเอ็ดครับ
มีผู้เสียชีวิตรวม สองร้อย หกสิบเจ็ดคนนะคะ
Quick Attack ลูกเดียวเลยครับ
มีผู้บาดเจ็บรวม สองพันสามร้อยหกสิบสองคน
บอกเลยนะครับว่าโทเงปี้นะยากที่สุดครับ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดก็คือที่เชียงใหม่แล้วก็สงขลาค่ะ จังหวัดละ แปดสิบเจ็ดครั้ง
ต้องใช้ท่าแบบ Quick Attack ลูกเดียวครับมันถึงจะเพียงพอครับ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่นครราชสีมา สิบหก คนค่ะ และจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่
ถ้าวิวัฒนาการต่อไปก็จะเป็นโทเงคิดอาหา
เก้าสิบสอง คนนะคะ
เนียครับ
ด้านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านสาธารณภัยและพัฒนาเมือง
โปเกมอนของ แก๊งล็อกเก็ตครับ อืมไม่ยอมแล้วเด็ดขาดครับ
นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ก็เปิดเผยนะคะว่าในวันนี้คาดว่าประชาชนบางส่วนจะเริ่มทยอยเดินทางกลับเพื่อเลี่ยงความหนาแน่นของการจราจรในวันพรุ่งนี้
ไปเลยครับจันพันดาวครับโอ้โหโดนใบครับนี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับยังไม่ตายครับ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นะคะ
โอ้โห ตัวนี้มอนเมนครับ
ขณะที่บางส่วนก็ยังคงเฉลิมฉลองอยู่ในพื้นที่
จึ๊บ ไม่ตายครับ
ซึ่งศูนย์บัญชาการความปลอดภัยทางถนนได้ประสานจังหวัด
Absorb ครับ
ค่ะเข้มข้นในการดูแลทั้งเส้นทางสายหลักและสายรองอย่างต่อเนื่อง
not really effect อยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ โดนครับ
เน้นย้ำนะคะในเรื่องของจุดตรวจจุดสกัดพร้อมเข้มงวดการเรียกตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ค่ะ
ก็ อี เอพีก็ค่อนข้างน้อยครับ
ส่วนบรรยากาศในการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครของประชาชนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ใบตองน่าจะอาวุโสสุดแล้วครับ
พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะปริมาณรถบนถนนมิตรภาพขาเข้าจังหวัดนครราชสีมา
เดี๋ยวก่อนนะครับไอ้เป๊ก ไป นี่ครับเอาก่อนครับตอง
บริเวณทางโค้งตาชูตำบลตาจานอำเภอคง
นี่ ไม่ตายครับ
จังหวัดนครราชสีมา
โอ้โห
รถเริ่มชะลอตัวนะคะ
แฟรี่วินครับ
ซึ่งภาพมุมสูงเนี่ยจะเห็นปริมาณรถเริ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะช่วงทางแยกเข้าปั๊มน้ำมันหรือว่าช่วงแยกสัญญาณไฟแดง
เนี่ยครับมอนเมนธาตุ fairy ครับ จะเห็นได้ว่ามอนเมนธาตุ fairy
รถเริ่มชะลอตัวใช้ความเร็วได้เพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่ครับนี่ครับ ไม่ตายด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ต้องยืนควบคุมสัญญาณไฟเขียวไฟแดงด้วยมือเพื่อเร่งระบายรถ
โกครับ ไม่ตายด้วยครับ
ไม่ให้ติดขัดสะสมค่ะ
เอาเลยครับ
ส่วนบริเวณแยกดอนหวายอำเภอโนนสูง
เรียบร้อยดอทวิลลี่เอฟเฟกครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กล้องส่องทางไกล
จันพันดาวเลเวลสิบสองครับ
ประเมินสถานการณ์ปริมาณรถบนถนนมิตรภาพ เพื่อวางแผนรับมือกับปริมาณรถติดสะสมบริเวณแยกไฟแดง
เข้ามา โอ้โหก็เอา
เพราะว่าเป็นจุดที่มีการก่อสร้างทาง
ไม่หิวให้เหรอ
ทำให้เกิดปัญหาชะลอตัวระยะทางยาวประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
ไม่หิว ดูเหมือนจะไม่หิวให้ครับ
ก็คาดว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะ น่าจะมีปริมาณรถยนต์ที่วิ่งผ่านถนนมิตรภาพ
<laughs> ล้อเล่นครับ ดูเหมือนจะไม่หิวให้
ทางเลี่ยงเมืองเขตตัวเมืองนครราชสีมาคึกคักค่ะเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังสองเส้นทางหลัก
นี่ครับ เราอาจจะมีเบ็ดตกปลามาให้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
ก็คือถนน สามศูนย์สี่ ราชสีมากบินบุรี
นี่ครับตี Quick Attack ไปเลยครับ
แล้วก็ถนนมิตรภาพสีคิ้วสระบุรี
ไอตัวมนครับ โอ้โหธาตุเหล็กแต่ตีไม่ได้ครับอือหือ
ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องวางแผนในการเดินทางให้ดีนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหารถติด
โอ้โหชิปแล้วครับ
อย่างไรก็ตามคาดว่าค่ะปริมาณรถช่วงบ่ายถึงเย็นวันนี้
ธาตุพิษ เหล็กพิษครับตัวนี้
จะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าประชาชนวิ่งในวันนี้หลีกเลี่ยงรถติดขัดในวันพรุ่งนี้นะคะ
ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห ท่านี้พากูชิบหายวายวอดกันเลย
ส่วนช่วงถนนบายพาสทางเลี่ยงเมืองตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มาวางกรวยยางสะท้อนแสง
เรามีอันนี้ครับ
เพื่อเตรียมเปิดช่องทางพิเศษตั้งแต่จุดกลับรถ
เรามีอันนี้ครับไม่เป็นไรครับ
บ้านหนองกระดังงาเพื่อจะรองรับสถานการณ์ถ้าเกิดปัญหารถติดสะสม
เรามีผลไม้ครับ
นอกจากนี้ตำรวจสภ.โพกลางค่ะได้ปิดจุดกลับรถอันตรายหน้าปั๊มปตท.
ไอแมวครับแล้วก็ ยายาโคมะ
อาทิตย์ไฮเวย์ ยาวไปจนถึงสะพานต่างระดับสามแยกปักธงชัย เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนทางไกลให้ทำความเร็วได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
จันพันดาวครับนี่ครับโอ้โหไม่ตายครับ มาครับพี่ๆจันพันดาวมั้ง
ส่วนการเดินทางโดยรถไฟนะคะ ปีนี้พบว่ามีผู้เดินทางน้อยลงค่ะ
จันพันดาว
โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยรายงานสรุปจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
เออเออเอ อพี่บัวดิกอ่ะ นี่ครับเรียบร้อยครับ
มีจำนวนทั้งสิ้นสี่หมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบสามคนค่ะ
ตายห่าครับ เรียบร้อยครับ
โดยเส้นทางที่มีผู้โดยสารเดินทางหนาแน่นมากที่สุดนะคะ
เละเทะครับ
ก็คือสายใต้
นี่ครับ
รองลงมาคือสายตะวันออกเฉียงเหนือ
เนี่ย
สายเหนือแล้วก็สายตะวันออกค่ะสำหรับบรรยากาศที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงในวันนี้นะคะ
อีกนิดเดียวก็จะขึ้น อีเอ็กซ์ พี ใหม่แล้วครับ หุ้ยตัวนี้ อะไรวะเนี่ย
ช่วงเช้าก็ยังมีผู้โดยสารทยอยเดินทางกลับมาอีกจำนวนหนึ่งค่ะ
แมวเนี้ยบี้ครับกับไอตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ครับ
สภาพการโดยสารก็ไม่หนาแน่นนะคะซึ่งทางการรถไฟก็ประเมินค่ะว่า
แมว แพ้ทางทั้งคู่ครับ
ในวันนี้จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการที่สถานีต่างๆทั่วประเทศลดน้อยลง
เรียบร้อยครับ จันพันดาวเลเวลสิบสามครับ Agility ครับ
ซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะทั้งนี้ในวันนี้ค่ะมีการเพิ่มขบวนรถพิเศษช่วยการเดินทางนะคะหนึ่งขบวนเป็นเส้นทางสายเหนือคือกรุงเทพเชียงใหม่
แทนนี้ครับ นี่ครับ ไม่ตายครับ
ออกจากกรุงเทพเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีจะถึงเชียงใหม่ แปดนาฬิกาห้านาทีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่ยังท่องเที่ยวกันอยู่นะคะ
Agility ครับแล้วก็ Aqua Jet ครับนี่ครับ Aqua Jet ครับเรียบ
อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ไม่
ตอนนี้ดอกพญาเสือโคร่งที่ต้นน้ำหงางงามอำเภอเวียงแก่น
Agility ครับ Agility ไว้ก่อนครับ
บานเต็มพื้นที่อย่างสวยงามหลังจากที่
โอ้โหโดน
อากาศในพื้นที่นั้นเย็นอย่างต่อเนื่องนะคะ
Super Effective ครับ
คาดว่าจะบานไปจนถึงกลางเดือนมกราคมปีนี้
เอาไปครับ
คุณกฤติมาปทุมชาติภักดีมีรายงานค่ะ
แล้วก็ นี่ครับ Super Effective ครับ
ที่หน่วยจัดการต้นน้ำเหงางาวตำบลอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เรียบร้อยครับ not very effective ครับ
ซึ่งเป็นพื้
โอ้โหโปเกมอนตัวนี้
หรือดอกซากุระเมืองไทย
ผมก็จำชื่อไม่ได้ครับ
แหล่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงราย
แต่ว่า
เพราะว่าขณะนี้ผลพวงของอากาศที่หนาวเย็นติดต่อกันมาหลายวันทำให้ดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย
ไอตัวเหมือนลักษณะเหมือนมอนเมน มอนเมนถ้าวิวัฒนาการเป็นเอลฟุนล่ะก็จะ
ออกดอกเบ่งบานสะพรั่งสีชมพูเต็มพื้นที่อย่างสวยงาม
เป็น ร่างของซันสโตนนะครับใช้หินวิวัฒนาการเฮ้ยหลบไปดิ
ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด
แหนมขวางกูเนี่ย
เดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวเพื่อเยี่ยมชมความสวยงามและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอย่างคึกคัก
<laughs> หุ้ยตัวนี้ฟาเบเบ้ครับ โอ้โหตายโหงแล้วก็ท่าเฟรรี่ครับ
ซึ่งดอกพญาเสือโคร่งที่ต้นน้ำหาวงาวยังคงมีความสวยงามเช่นนี้ไปอีกประมาณสองสัปดาห์
ตายแล้วครับนี่โอ้โหโดนคิดครับ คิดกลับไปครับเรียบร้อยครับ
ก็จะเริ่มร่วงโรยและผลิดอกใหม่
หกสิบเอ็ดครับ
โดยนักท่องเที่ยวคนไหนที่พลาดโอกาสขึ้นมาในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โดนคิดครับอือ โดน
สามารถมาเยือนได้และสามารถกางเต็นท์หรือพักตามที่พักต่างๆทั้งภายในหน่วยจัดการต้นน้ำหางาวหรือบ้านพักรีสอร์ทที่ทางชาวบ้านหรือภาคเอกชนจัดเตรียมไว้ให้
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ขี้ ขี้ โดนเลยครับ critical hit
จะได้ถ่ายภาพ กับซากุระที่สวยงาม ซึ่งหนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมถึงกลางเดือนมกราคม
ขี้ เข้ามา
เรติมาสุภาพดีสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
โดนครับ critical hit ครับ เต็มเต็มเลยครับ critical hit
จากกรณีที่มีเหตุเรือล่มในอ่างเก็บน้ำคลองศรีรัตน์อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ไปต่อครับ
แล้วก็มีผู้สูญหายหนึ่งคน
ไอตัวนี้ยาดงครับ
วันนี้พบร่างแล้วนะคะ ในตั้งหัวชายอายุ หกสิบห้า
นี่ครับ
ปีค่ะ
ยาดงนี้โคตรยากเลยครับ
พบศพลอยอยู่เหนือน้ำห่างจากจุดที่เรือจมประมาณ
นี่ครับ
หนึ่งร้อยเมตรเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลท่าตะเกียบแล้วค่ะ
ตีให้มันครับนี่ครับ อ้าวตายแล้ว คืนต่อไปก็คือหลับเลยครับทีนี้
ส่วนเรือก็กู้ขึ้นมาจากจุดที่จมน้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
นั่นไงครับ งานเข้าแล้วครับทีนี้
สาเหตุคาดว่าน่าจะบรรทุกเกินขนาดจนเรือเหล็กสแตนเลสรับน้ำหนักไม่ไหว
งานเข้าแล้วครับทีนี้
ประกอบกับสภาพอากาศในวันเกิดเหตุมีลมแรง
ยังนอนต่อครับ เฟลครับ
ทำให้เกิดคลื่น ซึ่งตำรวจภูธรท่าตะเกียบแจ้งดำเนินคดีกับคนขับเรือในข้อหาประมาทจนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วค่ะ
เลือบเลือบตื่นแล้วครับ ก็ต้องหลับต่อครับทีนี้นี่ไงครับ
ไปดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในต่างประเทศนะคะ
หลับต่อครับ
หลายประเทศก็ยังน่าวิตกค่ะ ซึ่งยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกขณะนี้ก็เกินกว่าแปดสิบสี่ล้านสามแสนหกหมื่น
โอ้โหงานงอกครับ งานเข้าด้วยครับ
คนไปแล้วนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตกว่าหนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่น
ยังหลับครับ
คนค่ะ
ยังนอนอยู่ครับทีนี้ตื่นแล้วครับเรียบ
เฉพาะที่สหรัฐล่าสุดนะคะ มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็นกว่า
ยังไม่ตายด้วยครับ
ยี่สิบล้านหกแสนคน
เรียบร้อยครับอือหือ
มีผู้เสียชีวิตกว่าสามแสนห้าหมื่นหกพัน
ดุเดือดเหลือเกิน
คน มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกทั้งจำนวนผู้ติดเชื้อและก็เสียชีวิตค่ะเฉพาะในช่วง
ดุเดือดมากครับ เดือดสุดๆเลย
สาม วันที่ผ่านมานะคะสหรัฐมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด
เลเวลสิบสี่ครับตอนนี้
สิบเก้า กว่า หนึ่งหมื่นคน
วิวัฒนาการก็อาจจะเลเวล
ทำให้ระบบการแพทย์ทั่วประเทศตกอยู่ในความเสี่ยงว่าจะรับมือไม่ไหว
สิบเจ็ดประมาณเนี้ย
แม้ว่าจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคมาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้ว
ก็ จบกันไปแค่นี้เนาะเอาไม่ save ล่ะ
และล่าสุดนะคะ สหรัฐสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้แล้วกว่า
เจอกันใหม่เนาะ
สองล้าน